โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีแอปหาเงินตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับจะเป็นแอปแนวตอบแบบสำรวจนะครับ โดยในการตอบแบบสำรวจเนี่ยเขาก็จะให้เป็น point หรือว่าคะแนนมานะครับ โดยคะแนนเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะ ก็สามารถเอามาแลกของรางวัลได้ตามนี้เลยนะครับ จะเป็นบัตรเติมเงินนะครับ True Move AIS dtac นะครับ หรือจะเป็น True Money Wallet ก็มีนะครับ ตรงนี้จะเป็นเงินเข้า True Money Wallet 100 บาทนะครับ ก็จะใช้แต้มอยู่ที่ 3,000 แต้ม นอกจากนี้ก็จะมีเป็นบัตรกำนัล Shopee Pay Lotus Lazada อะไรต่างๆ อยู่ในนี้ด้วยนะครับ สำหรับแอปนี้เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเนาะ เพราะถ้าใครที่สนใจนะครับ ให้ตั้งใจรับชมคลิปนี้ให้จบเนาะ ผมจะสอนเพื่อนๆนะครับ เล่นแอปนี้อย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ใครที่ เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม ก็รบกวนกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของโชกุนด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ มีชื่อว่า ShareParty นะครับ เป็นแอปแนวทำแบบสำรวจนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์แอปไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับ โดยนะครับใครที่ดาวน์โหลดมาติดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาที่หมวดลงทะเบียนก่อนนะครับ โอเคครับ ในส่วนของการลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีให้เรากรอกอีเมลนะครับ ผมเน้นย้ำนะว่าแอปนี้เนี่ยให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านเนาะ ส่วนโค้ดแนะนำตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้กรอกโค้ดแนะนำตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้รับ 180 คะแนนเนาะ ซึ่งโค้ดตรงนี้สามารถกรอกได้เฉพาะตอนลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ ก็ให้กรอกโค้ดตามนี้ได้เลยนะ อันนี้จะเป็นโค้ดนะครับ ซึ่งผมก็ทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปเหมือนกันเนาะ ใครที่กรอกนะครับ ก็จะได้ 180 คะแนน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้กรอกก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลอะไรเนาะ เพียงแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้คะแนนฟรีๆตอนสมัครครั้งแรกเนี่ย ก็ให้กรอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากเรากรอกข้อมูลครบนะครับ ก็ติ๊กตรงนี้แล้วก็กดถัดไปนะครับ เวลาเรากดถัดไปเนี่ยมันจะมีให้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับ เป็น OTP เนาะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากเรายืนยันเสร็จเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าไปในตัวแอปได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวแอปนะครับ นี่เห็นไหม เข้ามาหน้าแรกเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้เราอ่านเนาะ ซึ่งนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าของผมเนี่ย มีแต้มเป็น0นะครับ เพราะว่าตอนสมัครเนี่ยผมไม่มีโค้ดแนะนำเพื่อนนะครับ ผมไม่รู้จะกรอกของใครเนาะ ก็เลยไม่ได้กรอกเข้ามานะครับ ผมก็เลยไม่ได้รับ 180 คะแนนฟรีนะครับ นี่ก็ถ้าใครนะครับที่ยังงงอยู่เนาะ สามารถกดเข้ามาในหมวดตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีเขียนบอกอยู่นะว่าหลังจากที่เพื่อนของเราเนี่ยเขาลงทะเบียนนะครับ ทั้งเราและเพื่อนเนี่ยจะได้รับ 180 คะแนนนะครับ ทั้งผู้แนะนำแล้วก็ผู้ถูกแนะนำจะได้คะแนนเท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าใครที่มีรหัสเชิญเพื่อนนะครับ เป็นสายเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะคัดลอกโค้ดตรงนี้ไปแนะนำคนอื่นต่อได้เนาะ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูแต่ละเมนูของแอปนี้กันนะครับ เริ่มที่เมนูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ที่เป็น mission นะครับ สำหรับเมนูตรงนี้จะเป็นเมนูที่เราจะหาเงินนะครับ โดยเราจะหาเงินได้จากไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นการทำแบบสำรวจนั่นเองนะครับ ซึ่งการทำแบบสำรวจเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้รับคะแนนตามนี้เลยนะ มีตั้งแต่ 60 คะแนน 70 คะแนนนะครับ หรือถ้าใครนะครับอยากจะดูวิดีโอมันก็จะมีข้างบนตรงนี้นะ นี่เห็นไหมเป็นการศึกษาการดูวิดีโอนะครับ ก็จะรับ 10 คะแนนทุกวันนะครับ ภายใน 1 เดือนก็จะได้รับ 300 คะแนนประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะ ลองกดเข้าร่วมดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเค หลังจากกดเข้ามามันก็จะเป็นแบบฟอร์มแบบสำรวจแบบนี้นะ เดี๋ยวผมลองทำดูแล้วกันเนาะ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยทำนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า มันจะ ใช้เวลานานหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองกรอกกันดูนะ สำหรับข้อมูลในการตอบแบบสำรวจนะครับ ผมแนะนำให้ เป็นข้อมูลจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นข้อมูลจริง 100% นะครับ นี่เห็นไหม จะสังเกตเห็นว่าบางข้อเนี่ยผมก็ กรอกมั่วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ค่อยไปทำที่หลังละกันนะครับสำหรับแบบสำรวจเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะใช้เวลานานเกินไป และเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูหมวดอื่นกันต่อ สำหรับหมวดนี้ก็เป็นหมวดของรางวัลนะครับ ที่ผมเปิดให้เพื่อนดูตั้งแต่แรกละ ถ้าใครอยากแลกเป็นบัตรทรูนะครับ เลื่อนลงมาเป็นอันนี้เลย บัตรทรู100 บาทนะครับ ใช้ 3,000 แต้มในการแลกนะ ใครที่จะแลกก็เก็บแต้มให้ถึงนะครับ นี่เขาจะมีเขียนกำหนดไว้อยู่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ เกี่ยวกับรายละเอียด นะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับหน้าแลกของรางวัลนะครับ ต่อไปสำหรับหมวดนี้นะก็จะมี เมนูที่น่าสนใจอยู่ก็จะเป็นหมวดโปรไฟล์นะครับสำหรับหมวดโปรไฟล์เนี่ยให้เพื่อนกดเข้าไปเนาะแล้วก็ไปกรอกข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้เนี่ยสามารถกรอกได้ครั้งเดียวนะครับแนะนำกรอกเป็นข้อมูลจริงนะเวลาแลกของรางวัลเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหานะครับ นอกจากนี้นะครับมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับแอปนี้เนาะก็จะมีเป็น หมวดคำถามที่พบบ่อยนะครับเงื่อนไขการใช้งานประมาณนี้นะ ซึ่งสำหรับแอปนี้เนี่ยผมก็เพิ่งดาวน์โหลดมาเล่น นะครับ ยังไม่ชัวร์นะว่าจ่ายจริงหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็เพิ่งไปเห็นมาจากเน็ตเนาะก็เลยจะเอามารีวิวแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับหรือใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นมาก่อนแล้วเนี่ย แล้วมันจ่ายหรือไม่จ่ายอะไรยังไงเนี่ย สามารถมาคอมเมนต์บอกผมที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก่อนจะจากกันไปใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็รบกวนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ